ขอต้อนรับนักแสดงรุ่นลูกจากแค้นเสน่หา
ฮะ แค้นเสน่หา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปรบมือนะครับกับปรบมือดีดี
สวัสดีครับ
อ่ะ
เสียงมาแป้งเสียงกี้มา ดีไปกลับมากันข้างหลัง
แล้วให้ก็แนะนำว่าใครเล่นเป็นอะไรในเรื่อง
นี่ไงฆ่ากันตรงนี้แหละ นี่ไง
เดี๋ยวแนะนำ
นะ
บอกแล้วไงไม่ทำน้องไงไหนพี่
ตัวเองได้ยัง
ฮะ
บอกไม่ทำน้องไง
สน ยุกต์เล่นเป็นอะไรบอกไป
ครับผมรับบทรับบทเป็นฉัตรครับผมคุณคุณฉัตร
ฮะ เป็นฉัด
เป็นฉัตรและนี่เป็นรุ้ง
นะครับ ใช่
ใช่ค่ะรับบทเป็นรุ้งค่ะ
น้องแพทริเซียเล่นเป็นรุ้งนะฮะ อ่าอันนี้เวลาในเรื่องเนี่ยตอนนี้เขาเกลียดกันมากเขาไม่ใช่เกลียดกันคุณไม่เกลียดเขาแต่คุณเนี่ยเกลียดเขามาก
ผมใช่ใช่ครับผม
ใช่เข้าใจผิดค่ะ
ผมมีความฝังใจว่าเขาเข้ามาในบ้านเราทำให้แม่เราตายนะครับผมก็เลยคือตรงนี้ความจริงไม่ได้เกลียดหรอกความจริงแอบรักด้วยซ้ำแต่คือเราแสดงออกด้วยความรักไม่เป็นเราก็เลยแบบ
อืม
ไปขึงขังใส่เขาอะไรอย่างงี้
อ๋อแสดงออกอีกแบบหนึ่ง
อ่าแสดงออกอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวเตรียมบทไว้มาที่นี่ต้องมีอะไรเล่นด้วย
ต้องมีนะต้องมีแบบเป็นซีน
จริงเหรอ
ปรึกษากันเลยปรึกษากันเลย
ปรึกษากันเลยนะฮะ
ศึกษาเลยฮะ
และนี่เคยมาแล้วขอถามน้องบ๊อบนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
เล่นเป็นชายเดียว
ครับผม
เปลี่ยนบุคลิกเลย
ครับ
เอ๊ะแต่ก็ไม่ค่อยปรับเปลี่ยนเท่าไหร่
ก็ไม่ค่อยต่างมากจากอ่า
คุณชายรณพีใช่ไหม
แต่ว่าไม่แต่ชายเดียวเนี่ยจะจะจะนิ่งๆจะแบบว่าจะดูสุขุมกว่าคุณชายรณพี
ตอนเล่นอ่ะ นิ่งกว่าจะนุ่มกว่าสุภาพกว่าใช่ครับอันนู้นเขาจะมีลูกเล่นแพรวๆมากกว่าชายเดียวก็จะ
อ่าจะมีลูกเล่นจะมีแบบไปซ้อมมงซ้อมมวย
ครับ
อันนั้นเป็นพี่น้องกับเพียงขวัญไง
ฮะใช่
ใช่
แต่อันนี้เป็นชายเดียวเลย
ครับ ครับผม
บุคลิกคุณชาย
ก็หม่อมราชวงศ์ศักดินาครับก็บุคลิกคุณชายนิดหนึ่งฮะแล้วก็สุภาพอ่อนโยนครับผมพูดครับพูดอะไรกับท่านแม่
อ่า นี่นะบอกได้เลยว่าตอนเขาพูดขาพูดขาอะไรกับท่านแม่หรือว่าผู้หญิงเนี่ย
ฟังแล้วเป็นยังไง
โอ้โหผู้หญิงฟังแล้ว
นี่อะไรครับ
อย่างนี้เลยอ่ะ
ไหนมาทำหน้า
พูดว่าอะไรครับ
โดนเหยียบหรือเปล่า
หน่อยกล้องจับเวลาผู้หญิงดูแล้วเป็นยังไงนะเวลาเขาทำ
อ่ะสมมติเดี๋ยวสมมติเขาลองพูด
เอาลองพูดลองพูด
กับท่านแม่
อ่า พูดกับท่านเป็นเป็นใครใครเป็นท่านแม่พี่โก้
กล้องจับกล้องมานี่มาทางนี้
พี่โกครับพี่
ครับ
ท่านแม่นี่ท่านแม่
โกครับ
อ๋อเป็น
เป็นท่านแม่ก่อน
โอเคโอเค
พูดกับท่านแม่
ท่านแม่ครับ
ได้หรอก
อ่า
ก็ก็นี่เนี่ยจะได้เห็นหน้าชัดกล้องจะได้อยู่ในซูม
ไม่ใช่หนูหนูเป็นแฟนละครดูอยู่ทำไม
ก็มาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกล้องจับไม่ได้
โอเคโอเค
เอา
ชายคิดถึงท่านแม่นะคะ โอ้อย่างนี้เลยครับ คือรับไม่ได้เลย
ฟิน
ฟินฟิน
ฟินนี่ยกเป็นตัวอย่างและนี่คืออ่าตัวละครที่เล่นคู่กัน
ครับลิมา
ลิมา
ติดมา
เป็นยังไงเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่
เรื่องแรกของช่องสามค่ะ
โอ้เป็นยังไงแล้วมารับบทนี้ยากเย็นไหม
จริงๆแล้วบทจากลิมาก็สบายๆนะคะไม่เครียดมาก
อืม
เป็นคู่กัดกันครับ
ใช่
อืม
เขาจะ
คือเขาเป็นคนที่เหมือนกล้าแสดงออกกล้าเกลียดและก็กล้ารักแต่ว่าเรื่องของตัวเองเนี่ยไม่กล้าคือเขาจะเหมือนวางฟอร์มแบบชายเดียว
อ่าฮะ
อืม
อืมแล้วเราเป็นยังไงเรา
ตัวเรา
เออ
ตัวเจมส์
อืม
ก็ <laughs> ก็โอเคไม่
หนูน่ารักค่ะหนูน่า
โอเคคืออะไรอ่ะ
อืม
คำว่าโอเคมันแปลความหมายได้เยอะเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอเคนี่บอกน้องเลยว่าสองคนนี่นะนางเอกของเราสองคนนะพี่ยุทธเวลาอยู่ในกองกันเนี่ยนะเขาคุยภาษาอังกฤษกันนะ
เออเออเออ ฮะ จริงหรือเปล่า
เขาไม่ค่อยพูดภาษาไทยเพราะว่าเขาพูดภาษาไทยแล้วอ่ะเขา เขา คือภาษาอังกฤษจะเข้าใจกันได้เร็วและ ดีมาก
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
โอเค Are you okay?
อ่ะเพราะฉะนั้นป๊อกเล่นเรื่องนี้ก็
ครับ
เป็นยังไงบ้างละครผ่านมากระแสเป็นยังไง
ก็คำตอบรับแบบดีนะครับเพราะว่าทุกคนแบบพูดถึงโหพี่แดงก่อนเลยคนแรกว่าน่ากลัวมากเขาบอกปกติพี่แดงน่ากลัวอยู่แล้วในละครน่ากลัวกว่าอีกก็แล้วก็พวกเราฮะก็ดีใจมากที่ได้มาเล่นแบบกับพวกผู้ใหญ่หลายๆ
ดีมาก
แต่ละครแนวนี้เล่นยากนะ
คนทั้งพี่หมิวพี่นก ใช่ครับแล้วก็ด้วยด้วยคำพูดเพราะว่าต้องย้อนยุคไปประมาณห้าสิบปีที่แล้วสมัยก่อนืแล้วก็โดยผมที่อยู่ในวังต้องมีคำราชาศัพท์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วคนที่แบบเข้ามาวังเข้ามาพูดกับท่านแม่ก็ต้องมีใช้คำราชาศัพท์
อ ม อืม
ราชาศัพท์บ้าง
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นกระแสตอบรับโอเคมาก
ครับผม
นะฮะส่วนนี้เป็นละครเรื่องแรกกับช่องสาม
ใช่ครับผม
แล้วก็จะเป็นเพราะว่าคุณไก่วรายุทธใช่ไหม
ใช่พี่พี่ไก่
ได้ข่าวตอนนี้เป็นลูกรักเลยเหรอ
ก็ก็เขารักทุกคนแหละ
มา
อ่า
โกะ
ไม่ใช่
จริง
โกะจัดไปโกะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกรักลูกใคร่เลย
ลูกรักลูกใคร
ในอินสตาแกรมในอะไรเงี้ยตามหนูตามอยู่ตลอด
ตามใคร
ก็ตามทั้งสองคนทั้งพี่ไก่
แล้วปรากฏว่า
ก็มีแบบว่ามีมีมีถ่ายภาพด้วยกันด้วยถูกไหม
ๆครับคู่กัน
อันนี้แล้วก็มีข้อความว่าอย่าให้พูดไปตามเขาไปตามเขาอินสตาแกรมนี่ไปตามเขาเลย
ครับ
จะอะไร ก็หมายถึงคุณไก่พยายามจะไปดึงตัวมาเล่นละครให้กับช่องสามเรื่องนี้แล้วก็รับบทที่เด่นมากเลย
ใช่
บทโหดมากครับผมเรื่องนี้
ทำไมอ่ะ
อย่าเรียกว่าบทโหดดิบทเด่นเขามอบบทดีๆให้กับเราอะ
คือ ก็ก็บทดีบทเด่นครับแล้วแล้วก็เป็นบทที่เล่นยากมากเหมือนกันนะครับเพราะ
เป็นยังไง
อ๋อ
ว่า character เราต้องแบบ
เจ็บอารมณ์ไง
จริงๆเก็บอารมณ์เยอะมากแล้วก็ดุดันมากเรื่องนี้คือแบบผมเล่นอย่างเมื่อวานอัพอินสตาแกรมนะครับบอกว่าติดตามแค้นเสน่หาด้วยนะครับแล้วคือคอมเมนต์มันมีสองร้อยกว่าอัน
อืม อืม
แล้วซีนเมื่อวานเป็นซีนที่ผมดุมากจนแบบสองร้อยกว่าคอมเมนต์เนี่ย
อืม
เป็นคอมเมนต์ที่ว่าผมหมดเลยทำไมคุณฉัตรใจร้ายจังเลยจะ unfollow แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าต้อง
ผมก็เลย
อืม
ต้องต้องขอบคุณเขานะเพราะว่าเพราะว่าถ้าอันนั้นเนี่ยคือเสียงตอบรับที่เราเขาสะท้อนมาให้เราเห็นว่า
ก็ขอบคุณ ครับ
เราเข้าถึงบทบาท
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างนี่เล่นเรื่องแรกหรือเปล่า
เรื่องที่สองค่ะเรื่องแรกหนูเล่นเป็นลูกพีเตอร์ค่ะ
เรื่องที่สองแล้ว อื
อ่
ใน
มค
า
เรื่องหนู
งจะจำได้นะฮะละครน่ารักน่ารักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ได้เป็นลูกปีเตอร์
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาเป็นนางเอกเลย
ค่ะ
เป็นยังไงเจอกับสนยุกต์ด้วยพอเป็นนางเอกเรื่องแรกของเราเต็มตัว
ก็คือตอนแรกหนูก็
นี่ไม่อยากเมาส์เขาเจอผมครั้งแรกเขาเป็นลมไหม
ไม่ใช่ค่ะคือหนูไม่รู้ว่าใครคือสนยุกต์ค่ะหนูแบบต้องไป search ดูสนยุกต์อ๋อคนนี้นี่เองก็วันแรกที่ไปเจอพี่สนที่ fitting ก็ไม่ค่อยกล้าคุยค่ะ
เป็นลมเลยครับเป็นลม
เป็นลมเพราะว่า
เป็นลมเพราะว่า
มันไม่เกี่ยวกับเขาเลยค่ะเขาหลงเขาหลงไปเองคิดไปเอง
ไม่ไม่คือ เรื่องมีอยู่ว่ากำลังกำลัง fitting กันอยู่ถ่ายคู่กันก็โอบอย่างเงี้ย
เออ
แบบเหมือนพระนางธรรมดาแล้วเขาอยู่ดีก็บอกแพทไม่ไหวแล้วค่ะแพทจะล้มค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับเขาค่ะคือหนูปวดหัวก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
แพท แพท
ไม่ผมก็เลยทักว่า น้องพี่ตัวเหม็นหรืออะไรหรือเปล่าทำไม
อ๋อ
ไม่ดูเป็นอย่างนั้น
ไม่อ๋อวันนั้นไม่ได้ทานข้าวไป
ใช่ค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเขาเลยค่ะ
อ๋อ หนูเคย
คือ
หนูเคยแบบว่าเข้าฉากเงี้ยแล้วแบบว่ามีคนที่แบบว่าพี่โก้พี่โก้หนูไม่ไหวแล้วแต่เขาไม่ล้มอย่างงี้นะ พี่โก้พี่โก้พี่โก้หนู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 ไม่ไหวแล้ว เข้าขามาก่อนเลยพี่ยกครับผม
เพราะฉะนั้นนี่ก็ประสบความสำเร็จเลยร้องเพลงละครเองไม่ใช่เหรอ
ร้องเองด้วยครับ
จริงหรือเปล่า
จริง
เชื่อไหมโก้
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหมดนตรีมา
ๆโอ้โหเอาเลย เอามา
แอบเก็บเอาไว้ บอกใครไม่ได้ ทั้งนั้น ทั้งทั้งที่ฉัน รักเธอ รักเธอกว่าใคร ใจ เอ่ยยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งฝันไปไกลไม่ยอมเชื่อฟังสักที เธอมีเจ้าของ ก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วไงยังเผลอ คิดถึงเธอมากอย่างนี้ ฉันไหม หัวใจ ตัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจ เมื่อผวา เอื้อมคว้า เพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบ ของหัวใจ จะเป็นอย่างไรจะเจ็บแค่ไหน ไม่รู้เลย
นี่จะฟังต่อ
ขำอะไรข้างหลังกันน่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จะฟังต่อ
โอ้เพราะมากบอกตรง
เป็นยังไงบ้างไม่ต้องอธิบายขยายความ
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะ สักช็อตหนึ่งที่เป็นช็อตประทับใจคู่นี้
เอาช็อตประทับใจหรือช็อตโหด
เอา
เออช็อตโหดเลยมาเหรอนี่
คนฉัดกับรุ้
โอเคครับ
เอาเลยฮะ
เดี๋ยวผมนิดนึงครับ กล้องกล้องพร้อมนะ
เทค
Camera and action
เธอ ต้มยำไม่อร่อย ไม่เปรี้ยวเลย
เออเดี๋ยวลุกไปแก้ให้ใหม่ก็ได้ค่ะ
เร็ว
ค่ะ นี่ค่ะคุณฉัตร
ไม่เปรี้ยวเอาไปทำไม
ก็ทำใหม่แล้วค่ะ
ไม่อร่อยไม่ได้ยินหรือไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ขอโทษค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
นี่เขาโกรธใครมาฮะ
ไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผล
ใจร้ายอย่างนี้
ผมถึงบอกไงว่าใน
โอ้
ไอ จี ผมมันมีแต่คนว่าผมตลอดเลยว่าคือคือเขาอินกับละคร
อ่า
ว่าแบบเออบททำไมโหดขนาดนี้ทำไมถึงใจร้ายกับคุณกับลุงขนาดนี้
ช็อตในอนาคตมีการตอบโต้ไหม
มีค่ะ
อ๋อ
ลองให้ดูสักนิดหนึ่งสิ
สักนิดหนึ่ง
โอ้
มีไหมมีไหม
มีค่ะ
อ่าตอบโต้
เอาตอบโต้
ห้าสี่สามสอง action
เอาเลย
นี่ถามทำไมไม่พูด
คุณฉัตรไม่ใช้เหตุผลเลย
แล้วไง
ในเรื่องมีหัวเราะอย่างนี้ด้วยเหรอ
คัดค่ะคัดค่ะ
cut cut
คัดก่อนคัดก่อนเช็คเช็ค
กล้องเอาใหม่ห้าสี่สามสองนัก แสดงตั้งใจห้าสี่สามสอง
take take สอง take สอง
action
นี่ฉันถามทำไมไม่ตอบ
คะ
ไม่ได้ยินหรือไง
ได้ยินค่ะ
แล้ว
แล้วไงคะ ทำอะไรอ่ะ
เอาละ
อ๋อ
เฮ้ย
เอาละ
อันนี้อันนี้เป็นคู่แบบโหดๆ
โหดคู่โหด
ได้
นะอ่ะทีนี้อีกคู่หนึ่ง
อ้าว
โอ้
ช็อตสั้นๆหวาน
เอาด้วยครับ
หวานหวาน
หวานนะครับ
ๆอืม
เอ่อ
กล้องยังยังต้องแสดงเรากล้องก่อนห้าสี่สามสอง action
เอ่อลิมาวันนี้คุณ คุณหน้าเหมือนแมวเลย
เอ้ยเออคุณทานโทษนะครับผม
เห็นไหม
อันนี้บทหวานหน้าเหมือน
นี่เราพวกเราไม่พวกเราเป็นคนที่คู่ที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน
อ๋อโอเค
เอาละเอาละ
โอเคโอเค
น่ารักมากทั้งหมดนี้ก็คือแค้นเสน่หา
ครับ
นะฮะความจริงละครเรื่องนี้นอกจากสี่ท่านนี้แล้วยังมีคุณหมิว
โอ้โห
คุณจินตลาคุณธัญญา
มี ไม่ต้องบอกเลยอันนั้นรุ่นใหญ่นี่แบบว่ามาเป็นแผงเป็นแผงปลาสลิดเลยบอกตรง
ถูกไหมฮะ ทำผีผีเฟืองนี้
ไม่เหมือนแล้วพี่
ผีมือมา
นี่จะกระชากแว่นมาหักนี้ก็เลย
เอาละท่านผู้ชมฮะวันนี้ขอบคุณ
โอ้ยที่ตั้งแยะไม่มีแว่นเลย
ขอบคุณมากนะครับติดตามได้ทางช่องสามนะฮะ
ขอบคุณครับผม
ก็จะเป็นทุกวันจันทร์กับวันอังคาร
ครับ
หลังข่าวนะฮะท่านผู้ชมฮะและเราไปปิดท้ายรอสถานการณ์ล่าสุดนะฮะคุณนพจรสจากอุรุพงศ์นะฮะคุณนพจรสครับ